สวัสดีครับ ล่าสุดพี่บ่าวใส่มองแล้วไปเจอคู่แข่งเยอะบ่ โอ้ มีมองหลายตัวเลยนะ FC สังเกตดู โน่น ตรงน้ำนะ สังเกตดูว่ามีของพี่บ่าวหนึ่ง แล้วก็สอง แล้วก็มีของเจ้าอื่นด้วยนะ สาม ใส่สับกันเลยตรงนั้นนะ ไอ้ยา นะ ก็ไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่า ใส่มองติดๆ กันเลยนี่ โอ้ น้ำมันลดแล้วเนาะ เหลือนิดเดียว มันท่วมหัวไหมนี่แถวนี้นี่
โอ้ มิดเลย
มิดหัวอยู่ได้เนาะ
ชูมือก็มิด
โอ้
เพราะว่ามันเป็นร่อง
มันเป็นร่อง นี่นะ FC ท่านพี่บ่าวก็ใส่มอง หาปลา ก็พี่บ่าวนี่แกหากิน
ครอบครัว
ฮะ
หาเลี้ยงครอบครัว
แกหากินเก่งนะ แต่ทำไมแกไม่มีเมียสักที แกก็คงจะมีอยู่แล้วเนาะ นี่นะ FC อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆ ตรงนู้นนะ ก็อันนี้ก็เป็นมองตอนที่สองนะพี่น้อง ตอนที่สองก็เอามาลงน้ำแล้วนะ เดี๋ยวเล่าสู่กันฟังเนาะ อันนี้ที่เราเห็นอยู่ด้านหน้านี่นะ FC นะครับ ที่เราเห็นอยู่ด้านหน้านี่มันคือเขาเอาพวกต้นไม้เล็กๆ เนาะ ต้นไม้เล็กๆ ที่อยู่ตามป่านะ FC ไม่ว่าจะเป็นหลายๆ ต้นเนาะ เอามามัดรวมกันนะ เอามามัดรวมกันแบบนี้นะฮะ แล้วมันเป็นที่อยู่ของกุ้ง กุ้งมันชอบเข้าไปหลบอยู่ด้านใน เดิมทีมันต้องอยู่ในน้ำ อันนี้แสดงว่าเจ้าของเขาเริ่มจะเบื่อหน่ายแล้ว เพราะว่าน้ำมันลดบ่อย
น่าจะไม่มีกุ้งแล้ว
นะ เพราะฉะนั้นนะครับ อันนี้คือกับดักหรือว่าบ้านกุ้งนะฮะ เขาเอาไว้ให้กุ้งมันหลบภัย แล้วพอถึงเวลาเขาก็เอาแยง เขาเอิ้นว่าอะไร
แยงนั่นแหละ
เอาแยงน่ะ มากิ้งไอ้ตัวนี้เข้าไปในแยง เฮ้ย พี่บ่าวเจออะไร
เจอหิน
โอ้ นึกว่าปลา โอ้ ตายแล้ว
หินดิ
เจ้าไม่ได้ใส่จอร์จ W บูทบ่
ไม่ใช่ ลืม ไม่ได้ใส่
อ้ยอ ลงเขื่อนมันต้องใส่ได้
เออ หิน ดู ดู หินแบบนั้นไง แบบนั้นน่ะ ติได้นั่นน่ะ
ต้องเดินระวังเนี่ย ถ้าไม่ได้ใส่บูทนะ
เดี๋ยวจับปลาโชว์ก่อน
ไอ้ยา พี่บ่าวจะจับปลาโชว์นะ FC เฮ้ย เฮ้ย คือแล้ว เมื่อกี้นี่ลงมาคือปุ๊บ นี่นะ FC ทุกท่านนะ ก็เป็นการหาอยู่หากิน มีหรือเปล่าพี่บ่าว
นี่ เกิดมาผมจับปลาเลยอะ
เกิดมาก็จับปลาเลย รู้สึกว่าเราจะมีคู่แข่งหรือเปล่านะ
ไหน
ขับรถมาตลอดเลยคู่แข่งนะ
ไม่กล้าหรอก ใครกล้าสู้ผม ไม่มีวะ เยอะปลา
นี่นะ FC เดี๋ยวให้พี่บ่าวจะมาเอาด่างอีกตัวหนึ่งไปลงนะ FC อันนี้น่าจะเป็นด่างเล็กสุดนะ FC ก็คือตาเล็กนะฮะ เอาไป ไอ้เจ้า เจ้า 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 ไอ้ยา ตดนะ FC ตดขนาดนี้เพราะว่าขี้เถอะพี่บ่าวเอ้ย เออ รู้สึกว่าจะมีคู่แข่งด้านโน้นนะ FC โอ้ คนใส่มองเยอะเลยเนาะ ไอ้ยา คนใส่มองกันเต็มเลยนะ FC โอ้ คนใส่มองเยอะอยู่นี่ มันจะไปใส่ทับกันหรือเปล่านะ ไม่เกี่ยวเนาะ เอาตรงนั้นเลยบ่
ปลามันก็เลือกเข้าดิ
ตอนนี้เราใส่มองน้ำขุ่นแบบนี้มันได้เนาะ มันมองไม่เห็นเนาะ มันมองไม่เห็นด่างของเรานะ FC ตอนนี้เรามีอีกหนึ่งคนนะฮะ ใส่อยู่ตรงโน้นนะท่านผู้ชม อันนี้น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้ว โน่นหนึ่งคนนะ ใส่อยู่ตรงโน้นนะ FC ทุกท่านนะ สังเกตดูตัวเล็กๆอยู่ตรงโน้นนะ FC โน่น เห็นไหมนะ นั่นแหละ เอามาดูพี่บ่าวใส่มองกันต่อนะท่านผู้ชม พรุ่งนี้เช้าเรามายามกันแต่เช้าได้พี่บ่าว จะไหวหรือเปล่า ไหวเนาะ อันนี้พี่บ่าวก็ใส่ด่างอันที่สามนะ FC ซึ่งเราก็จะได้เอาไปทำปลาแห้งเนาะพรุ่งนี้เนาะ เฮ้อ เกิดอะไรขึ้น เตะอะไรพี่บ่าว เตะต้นไม้ สังเกตดูว่ามันจะมีต้นไม้ที่มัน ตอไม้เนาะ แบบนี้เนาะ เยอะเลยนะ FC ถ้าเกิดเดินไม่ระวังมันอาจจะเตะได้ เพราะว่าพี่บ่าวไม่ได้ใส่จอร์จ W บูทมา เออ แหลมด้วยนะ มันอยู่นานๆ น้ำกัดกร่อนมันแหลมเนาะ ใน FC มันจะแหลมนะ FC ทุกท่านนะ ตอไม้นะ เต็มไปหมดเลย อ่ะ ล่าสุดใน FC ก็ใส่เป็นอันสุดท้ายแล้วนะ พอดีว่าก็มีอีกท่านหนึ่งก็ใส่อยู่ตรงนี้นะพี่น้อง โอ้ มองใส่แบบสับๆกันเลยเนาะตรงนี้นะ หลายเจ้านี่ นี่ โน่นเจ้าไหนไม่รู้นะ ก่อนหน้าเรานะก็มีพี่บ่าว โน่นนะ เต็มเลยเนาะมอง หมานใครหมานมันเลยเนาะ โอ้ พรุ่งนี้เช้านี่เราได้คอนเทนต์หลายคนแล้วนะนี่เนาะ อันเจ้าสิมาจักโมง มื้ออื่นสิได้มาพร้อมกัน
มาประมาณ 6 โมงกว่าครับ
6 โมงกว่าได้พี่บ่าว เราต้องมาถ่ายพวกเขาได้กันเยอะหรือเปล่า
พรุ่งนี้เช้ามันจะมี ฝั่งนี้ก็มี
หลายเจ้าพรุ่งนี้
ประมาณ 6 โมงครึ่งนี่แหละ 7 7 โมงครึ่งเขาก็เสร็จหมดแล้ว
ประมาณ 6 โมงเนาะ 6 โมง 6 โมงพรุ่งนี้เราต้องมาเวลานี้ เพราะว่ามันจะได้ลุ้นกันหลายเจ้า โอ้ ตะวันตกดินเนาะ สวยงามมากเลย นี่ FC พี่บ่าวก็ใส่มองด่างสุดท้ายเสร็จแล้วนะครับ ก็เตรียมตัวขึ้น เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปลุ้นนะ ของเราสามอันเนาะ นะ ของเราสามอันก็คือกินเยอะกว่าเพื่อนเลย ใส่ตั้งแต่หน้าอ่างจนถึงท้ายอ่างเลย
ปลาไม่รู้
จริงๆ เราน่าจะเอามาสัก 10 อันนะ เราใส่ทีเดียวรอบเลย
แบ่งให้เจ้าอื่นบ้างเถอะ
เอาเหรอ <laughs> นี่นะสิ เราไปเอากุ้งไม่ใช่เหรอ
เออ เอากุ้ง
โอเคครับผม จบคลิปก่อน
ครับ สวัสดีครับ